หนูไปตรงป่าป๊าก็ได้ลูก จับลูก โอ้ยหนูจับอย่างนี้สิลูก หนูแบ่งให้มันเป็นชิ้นเล็กๆสิลูก โอ้ย
ทำไมตายอ่ะ ตายแล้ว
มันตายแล้วค่ะ
ตายไปแล้ว
แม่ขอแม่หน่อย ชิ้นเล็กๆ เนี่ยเป็นชิ้นเล็กๆอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยค่ะ อย่างเงี้ยค่ะ
แม่หนูนะ หนึ่งสองจิ้มมือ
อุ้ย เดี๋ยวหนูว่าหล่น
อยู่ในข้างบนนี่แหละ
ค่ะ หนูไปตรงป่าป๊าก็ได้ลูก เดี๋ยวหนูร่วง เออ ทำดีๆ ไปสิ ค่อยๆเดินค่ะ ไม่ได้ค่ะ ไปตรงนู้นลูก ค่อยๆเดินลงไปนะ เดี๋ยวลื่น ลื่น
พอเดินไปเรื่อยๆแล้วมันก็จะก้าวขึ้นเขาได้ ขึ้นยาก แต่สู้ พอเดินไปเรื่อยๆแล้วมันก็จะก้าวขึ้นเขาได้ ขึ้นยาก แต่สู้
ก็สว่างไม่หมด เดี๋ยว หน้าขมำ
เดี๋ยวนั่งนะลูกนั่งไม่ได้นะลูกเปียก
มันตกเหรอ
ใช่ค่ะ
กินแค่ มัน
อุ้ยลมพัดแรงหนาว
หนาวอ่ะ
อืม คุณแม่บอกหนาวเต็งก็หนาวตามเลยนะ ว้าว อุ้ย เตะเคียงไปสิ
แม่หนูมาเลย
อะไรโดนเขาเนี่ยลมมันพัดแรง แล้วตามตามเยอะตาม
ที่นี่มัดไม่เหมือนที่บ้านเราแน่นสุด เฮ้ยบางกว่า
อุ๊ยเต็มหัวเลย ขอโทษค่ะ <chuckles> ขอโทษลูก
แม่หนูเป็นคนขอโทษ
ไปใกล้พี่เขาเหรอ
แต่ปลาสวายชอบกินแผ่นใหญ่
แผ่นบางๆอะนะ
ๆน้อยนะ ตามมาติด ไปทั่วไหม
เฮ้ยป๊าป๊า ขอแท่งหนึ่งอันนี้หน่อย
เอาหมดโยนให้หมดก่อนดิ
ทำให้หมดก่อนลูก เอานั้นให้หมดก่อน นี่ดูดูพี่เอา อืม
ตั้งถ่ายรูปให้หน่อยดิ
ไม่ต้องเล่นแล้วเดี๋ยวโทรศัพท์มันตกน้ำ
อะไร
ว้าว
ตาเริ่มอิ่มแล้วไม่ได้มาเลย ไม่ใช่เรือป่า
ก้อนใหญ่มันกินยาก
ฮะ
ก้อนใหญ่มันกินยาก
ขอส่วนกินหน่อย
อืมก็ถึงบอกว่าให้เอาทำร่นเล็กๆฉีกเป็นชิ้นเล็กๆ
แม่หนูเอาชิ้นนี้
โยนคิดงับนะให้ติด
เอาเองเทไม่ได้มันเยอะ
ต้องโยนมันไม่คิดอ่ะ ถ้าโกยไปเนี่ยแหละ
หนาว
น่ะหนูโยนมาเลย ว้าย แม่เจ็บตา
ฟัง
หือ
แม่บอกว่าอย่าโยนสูงไง บอกว่าลง
ป๊าป๊ามาดิ หมดแล้วเหรอ
หมดแล้วมาหมดแล้ว